ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะคะ Green Season เนี่ยที่เที่ยวที่สวยๆเนี่ยไม้ต้องยกให้ที่เขาค้อเลยค่ะใครไปเที่ยวเขาค้อช่วงนี้จะได้ชมทั้งทะเลหมอกแล้วก็ชมทุ่งดอกไม้ด้วยเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ ที่นี่คือทุ่งดอกกระเจียวที่ไร่ จี บี กังหันลมเขาค้อนะคะที่นี่ก็กลับมาเปิดให้เข้าไปเที่ยวได้ตามปกติแล้วค่ะภายในนะก็จะมีทั้งทุ่งดอกเวอร์บีน่านะคะมีทุ่งดอกกระเจียวแบบที่เห็นอยู่ในภาพนี้เลยรวมถึงดอกไม้อีกหลายหลายพันนานาชนิดเลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องเล่นด้วยค่ะเช่นชิงช้ามงฟอร์มูล่ามงนะคะค่าเข้าชมเนี่ยจะอยู่ที่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะอย่างที่ไม้บอกนะว่าเขาค้อ Green Season เนี่ยสวยที่สุดแล้วแล้วก็ Green Season ของเขาค้อเนี่ยคือจะยาวไปจนถึงประมาณพฤศจิกายนนะคะส่วนสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในเขาค้อนะคะก็ใครมาแล้วห้ามพลาดเลยก็มีวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะทุ่งกังหันลมเขาค้อนะคะก็มีการปลูกผักปลูกผลไม้แล้วก็มีแบบกังหันลมให้ถ่ายภาพกันนะคะพื้นที่กว้างมากแล้วก็จุดชมวิวทะเลหมอกเนี่ยก็มีให้เลือกหลายที่ด้วยค่ะเขาตะเคียนโง่นะคะที่วัดกองเนียมแล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อค่ะส่วนร้านกาแฟจริงๆก็เป็นที่ยอดฮิตของเขาค้อเหมือนกันนะคะร้านกาแฟที่จะได้ชมทะเลหมอกไปด้วยคือไปนั่งจิบกาแฟแล้วก็ดูวิวทะเลหมอกที่ใกล้ๆวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยมีหลายๆร้านแบบอยู่เรียงกันเลยนะคะก็ไปลองดูกันได้ค่ะไปพิสูจน์กันนะคะว่าไปเที่ยวเขาค้อที่เขาบอกว่านอนเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องไปพิสูจน์กันแต่ที่รับประกันว่าจริงแน่นอนคือตอนนี้ Green Season ที่เขาค้ออากาศดีมากแล้วก็สวยที่สุดในรอบหนึ่งปีไปเที่ยวเขาค้อกันนะคะ